อ่ะ หนึ่ง อยากให้รักชายสิบหญิงสิบได้ไหมถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเอาคละไปเลยทั้งนั้น อ่าไม่เป็นไรครับอ่าไม่เป็นไรครับเอายี่สิบคนนะครับ
ยี่สิบคนนะครับ
อ่าโอเคไม่แบ่งสิบนะครับเอาผู้ชายมากกว่าผู้หญิงมากกว่าก็ไม่เป็นไรครับอ่า เด็ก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  เด็กเด็ก ขึ้นขึ้นไปบนสแตนก่อนสีชมพูสีชมพูสีชมพูอยู่เราขึ้นไปก่อนลูกอ่ะไปไปไปอ่ะถ้าพร้อมแล้วจับเชือกครับ คุณพ่อเดินเดินอีกหน่อยก็ได้ครับอ่า ชมพูเช็คให้หน่อยครับยี่สิบไหมครับ ชมพู ช่วยเช็คให้หน่อยครับยี่สิบคนไหมครับ ขาดหนึ่งใช่ไหมครับอ่าคุณแม่อันวาเข้าครับคุณแม่อันวาเข้า อ่า
เอาละ
ถ้าพร้อมแล้ว
มีอะไรใส่เต็มที่นะครับ
มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดนะครับถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง อ้าวรอบรอบแรกเป็นสีฟ้า